สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่การแนะนำ Microsoft Word แบบฉบับเริ่มต้นเลย วันนี้เราจะมาทัวร์กันแบบทุกซอกทุกมุมเลยแหละครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าเปิดโปรแกรมมาเจอหน้ากระดาษขาวๆโล่งๆ แล้วแบบเคว้งเลย ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้แหละเราจะมาทำความรู้จักเจ้าโปรแกรมนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มทัวร์ส่วนแรกกันเลยดีกว่า ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าหน้าตาโปรแกรม Word เนี่ย มันก็เหมือนกับโต๊ะทำงานดิจิทัลของเรานี่แหละ ที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจกัน คือบนหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดใหญ่ ๆ อยู่ 4 ส่วนหลักๆ ที่เราต้องรู้จักกันก่อนเลยนะฮะ บนสุดเลย เรียกว่าแถบชื่อเรื่อง ถัดลงมาหน่อย อันนี้สำคัญมากคือริบบอนที่เป็นเหมือนแผงควบคุมหลักของเราเลย แล้วก็แน่นอนตรงกลางใหญ่ ๆ นั่นก็คือพื้นที่เอกสารของเรานั่นเองครับ ส่วนล่างสุดของจอก็จะเป็นแถบสถานะครับ เอาล่ะครับ พอเห็นภาพรวมกันไปแล้ว ทีนี้เรามา zoom in เข้าไปดูส่วนที่ เรียกว่าเป็นหัวใจหลักเลยดีกว่า นั่นก็คือริบบอนนั่นเองครับ ริบบอนเนี่ยมันก็คือกล่องเครื่องมือหลักของโปรแกรมเลยครับ พูดง่ายๆคือทุกอย่างที่ต้องใช้เนี่ยถูกจัดเป็นหมวดหมู่ไว้บนนี้หมดแล้วทำให้เราหาของ เอ้ย หาเครื่องมือต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย มาเริ่มที่แถบแรกกันเลย แถบหน้าแรกหรือ Home นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นศูนย์รวมเครื่องมือที่เราได้ใช้บ่อยที่สุดแน่ ๆ โดยเฉพาะงานตกแต่งข้อความให้ออกมาสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดตัวอักษร ปรับสีหรือแม้แต่การจัดย่อหน้าจัดตำแหน่งข้อความต่างๆ ครับ ถัดมานะครับก็คือแท็บแทรกหรือ Insert อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ คืออยากจะเพิ่มอะไรเข้าไปในเอกสารที่มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือธรรมดาเนี่ย มาที่นี่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ตาราง กราฟต่างๆ เพื่อให้เอกสารของเรามันดูโปรขึ้น ดูน่าสนใจขึ้นนั่นเองครับ ส่วนแถบเค้าโครงหรือ Layout เนี่ย ให้มองว่ามันคือแผนกจัดโครงสร้างหน้ากระดาษของเราเลยครับ คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาพรวมของหน้ากระดาษเนี่ยจะถูกควบคุมจากตรงนี้หมดเลย ตั้งแต่ขนาดกระดาษจะเป็น A4 ไหมแนวตั้งแนวนอน ไปจนถึงการปรับระยะขอบ หรือจะแบ่งข้อความเป็นคอลัมน์แบบในนิตยสารก็ได้ครับ ทีนี้หลังจากที่เราทัวร์ดูแผนผังโดยรวมกันไปแล้วนะครับ ก็ได้เวลามาโฟกัสที่เครื่องมือเด็ด ๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นของสามัญประจำบ้านเลย คือใช้บ่อยมากแล้วก็จำเป็นต้องใช้ให้คล่องเลยล่ะครับ และนี่คือเครื่องมือที่ผมชอบมาก เหมือนเป็น time machine ส่วนตัวเลย นั่นก็คือ undo กับ redo ครับ คือถ้าเราทำอะไรพลาดไปไม่ต้องตกใจครับ กด undo ปุ๊บ ทุกอย่างย้อนกลับมาเหมือนเดิมเลย หรือถ้าแบบ เอ๊ะ เมื่อกี้ดีอยู่แล้วนี่นะ ก็แค่กด redo มันก็จะกลับมาครับ ง่ายมากๆเลย และแน่นอนครับทำงานมาตั้งเยอะห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือการบันทึกงานนะครับ ซึ่งว่าจะมี Save กับ Save As ง่ายๆ คือ Save เนี่ยจะบันทึกทับไฟล์เดิมที่เราทำอยู่ ส่วน Save As คือการสร้างสำเนาเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมาเลย แล้วพอทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็สั่งปริ้นเพื่อเอาผลงานของเราออกมาเป็นกระดาษได้เลยครับ เอาละครับ มาถึงสถานีสุดท้ายในทัวร์ของเราวันนี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือการปรับแต่งหน้าตาโปรแกรมให้เป็นสไตล์ของเราเอง ให้มันทำงานเข้ามือเรามากที่สุดครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับแถบเครื่องมือด่วน หรือ Quick Access Toolbar ครับ ผมชอบเรียกมันว่าเข็มขัดเครื่องมือส่วนตัวนะฮะ มันคือแถบเล็กๆ ที่เราสามารถหยิบคำสั่งที่ใช้บ่อยๆ แบบบ่อยจริงๆอ่ะ มาแปะไว้ตรงนี้ได้เลยทำให้เราคลิกใช้ได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาไปงมหาในริบบอนอีกต่อไปทำงานเร็วขึ้นเยอะเลยครับ แล้ววิธีปรับแต่งเนี่ยง่ายสุดๆไปเลยครับ เห็นไหมครับว่าแค่ไม่กี่คลิกเองเราก็สามารถดึงคำสั่งโปรดของเรามาไว้ใกล้มือได้แล้ว อยากได้ปุ่มไหนก็แค่คลิกขวาแล้วก็เพิ่มเข้ามาได้เลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หน้ากระดาษขาวๆที่เคยดูน่ากลัว มันไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือพื้นที่ทำงานของเรา คือเวิร์กช็อปของเราเอง ที่เรารู้แล้วว่าเครื่องมือต่างๆ มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราพร้อมที่สร้างสรรค์ผลงานกันแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้เป็นแรงบันดาลใจ สักหน่อยหนึ่งนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีทั้งแผนที่และเครื่องมืออยู่ในมือพร้อมขนาดนี้แล้ว ผลงานชิ้นแรกที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาคืออะไรดีครับ ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเริ่มลงมือกันได้เลย